คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
อย่างที่นัดกันไว้นะครับเขามาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วผู้ชายที่จับมาบอกว่าทำไมโคบี้ไบรอันถึง better than ทำไมถึงเจ๋งกว่า michael jordan ได้ วันนี้มีคำตอบกับตรรกะนี้นะครับ และนี่ก็จะอยู่ในรายการของเราครับ Basket Count Touchdown ครับ โอเค
Basket count. Touchdown.
เรียบร้อยทุกครั้งนะฮะที่เปิดรายการรู้สึก <laughs> ขั้นเนื้อขั้นตัว สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการของเรานะครับ Basket Count Touchdown นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ พอดแคสต์ที่จะคุยกันในเรื่องราวของ American Games นะครับ มี culture มีนู่นนี่นั่นเข้ามาเล็ก ๆ น้อยๆ ช่วงนี้หลายคนคงคาดหวังเอาไว้นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกับมิสเตอร์ AV อย่างโปรแจ๊บติรัตน์สูตบุตรต่อไปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชิงแชมป์สายของ FL แล้ว แต่ ไม่ทำครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีซูเปอร์โบว์เลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เขามาตามคำเชิญนะฮะ จริง ๆ ก็เหมือนเป็นคำท้า
อ่า
<laughs> มาแล้วครับ ดรฤทธีพินิจอยู่กับผมนะครับ จะคุยกันกับสิ่งที่เขาหยอดเราเอาไว้จากตอนที่มาคราวก่อน ว่าเขามีความเชื่อเขามีตรรกะที่จะมาเล่าให้เราฟังว่า เขาเชื่อว่าโคบี้ไบรอันมีส่วนที่เป็นนักกีฬาที่เก่งกว่า michael jordan
ครับ
สวัสดีครับ ดรแชมป์ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะ เราไม่เจอกันนานมาก
เรื่อยๆครับเพิ่งคลอดลูก
ก่อนอื่น ใช่ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วย เมื่อกี้แอบมอบของขวัญเวลา
ครับ ฮะ
นะฮะลูกชาย
ลูกชาย
โอ้โหลูกชายคนแรก
ลูกชายคนแรกแต่ว่าเป็นลูกคนที่สาม
โอ้
ใช่
เพลินเลย <laughs> ตั้งชื่อลูกพอเพียสนะแต่ใส่เสื้อโคบี้มา
ใช่ อ่า ครับผม
<laughs> นะครับผมคือจริงๆเราคุยกันเนี่ยเพราะว่าในช่วงเวลานี้นะครับช่วงกว่าที่เทปจะ on จะ EP นี้จะ on ก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ ฝรั่งเขาจะนับถอยหลังกัน 1 ปีแห่งการจากไปละ
ครับ
นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 1 ปีที่โคบี้ไบรอันไปโคบี้ไบรอันเครื่องบินตกเช้าบ้านเราวันที่ 26 เข้า 27
ครับ
นะครับมา แป๊บเดียวนะ
อืม
1 ปีแล้วครับ
เชื่อไหมช็อตนั้นเนี่ยผม break down เลยภาษาอังกฤษคือร้องไห้ ร้องไห้อย่างรุนแรงจนแต่มันร้องไห้เพราะว่าเหมือนเขาคือไอคอนคนหนึ่งของบาส
ครับ
ที่ได้รับไม้ต่อมาจาก michael jordan แล้วเขาก็ไม่ควรที่จะไปเร็วขนาดนี้
ใช่
ใช่ไหมฮะทำให้ หลังจากวันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเขาเป็นมากกว่านักกีฬาแล้วเขาเป็นเหมือนกับ เขาเป็นเหมือนเมื่อก่อนเขาคือ living icon ตอนนี้เขาตายไปแล้วแต่ว่าความเขาเรียกว่าความดีงามของ
ครับ
ไม่ได้บอกเขาเป็นนักบุญหรือเป็นอะไรต่างๆนะแต่ว่าวิธีการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออถ้าเอาแบบอย่างได้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้
อืมอืม ครับ อันนี้นี่ถ้าฝรั่งเขาคงเรียกกันเป็นไอดอลอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบจะเป็นต้นแบบที่เรานำมายึดถือและปฏิบัติตามในการดำรงชีวิตได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไอดอลในภาษาอย่างเงี้ยถือว่าใช้ถูก
อืม ครับ
ใช่แต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนไทยเวลาที่พูดว่านักบาสเป็นไอดอล
อืม ครับ
ผมว่าใช้ไม่ค่อยถูกเพราะว่าไอดอลคุณต้อง
เหรอ
reach ได้คุณต้องเป็นเหมือนได้ใช่คุณต้องเป็นเหมือนได้บางทีผมบอกว่าเอ้ยผมชอบพอลเพียสภาษาอังกฤษเขาจะ
ต้องทำตามได้ใช่ไหมอาโอเค ครับ
he's your favorite player
อืมคนโปรด
เขาเป็นเขาเป็นคนโปรด
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนไทยก็บอกเฮ้ยคุณ พอลเพียสเป็นไอดอลเอ้ยคุณเป็นไอดอลพอลเพียสเป็นไอดอลคุณ
อืม อืม
พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือฝรั่งเขาจะงงว่าแปลว่าคุณสามารถเก่งเท่าพอลเพียสได้
แล้วโลกใบนี้มันจะมีใครพูดว่า Michael Jordan เป็น idol player ได้บ้างครับเนี่ย
มันต้องดูว่าไอดอลในรูปแบบไหนอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นไอดอลในการติดการพนันหรืออะไรต่างๆได้
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคโอเค
คุณสามารถเป็นได้ใช่ไหมแต่ถ้าผมบอกว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยก็เป็นไอดอลผม idolize โคบี้ไบรอันในเรื่องอะไรในเรื่องครอบครัวที่มีลูกสาวที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่อยู่ครอบครัวตลอดเวลาเป็นคนที่มี
เออโอเคเออ ครับ อืม ครับ
work ethic ที่สูง
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นไอดอลในเรื่องของฝีมือในบาสเกตบอล
อืม ครับ
แต่ว่าเป็น
อืมอืม
work ethic ที่ดีโอเคผมจะทำงานอะไรผมจะไอดอลโคบี้ว่าเขามีการทำงานที่แข็งขยันขันแข็ง
ครับ อืมฮึ
ก็จะทำแบบเขาเหมือนกันอะไรทำนองนี้
อืม งั้นสิ่งที่มันดูเหมือนกับว่าคุณเอามาต่อยอดจาก Kobe Bryant แล้วเอามาต่อยอดกับชีวิต
ครับ
หรือวิธีคิดก็ได้เนี่ยชัดๆที่พอจะเล่าให้เราฟังได้บ้างมีอะไรบ้าง
แน่นอนอย่างแรกเนี่ยนะโคบี้มีเอกลักษณ์
ครับ
มีเอกลักษณ์ ท่าเดินหน้าตา
อืม
หุ่น
ครับ
หรือแม้กระทั่งการเล่นบาสหรือคำน้ำเสียงคำพูดทุกอย่างมีเอกลักษณ์หมดเลย
อืม เฮ้ย
มีเอกลักษณ์เอา
เฮ้ย
ผมถามคุณตั้มว่า
เออ
เห็นโคบี้เดินมาไกลๆคุณรู้ไหมโคบี้คนที่เป็นคนแอฟริกันอเมริกันหรือว่าคนแอฟริกันเนี่ย
อืมอืม
คนที่มีผิวคล้ำเนี่ย
ครับ
ส่วนมากเนี่ยอยู่กัน10 คนนะ
บางทีมันดูไม่รู้นะใช่เพราะว่า
มันเหมือนกันหมดเลยนะเหมือนกันหมดเลยนะ
อันเนี้ยเป็นคำถามส่วนตัวที่ได้เคยโดนถามมาช่วงที่ภาคกีฬาแล้วมันเป็นเทรนด์ว่านักกีฬามันโกนหัวกันหมดเลยอะ
ฮะ อืม
เออพี่ดูรู้ไหมครับเพราะ6 ฟุต 6 6 ฟุต 7 6 ฟุต 8เนี่ยบางทีมันดูตัวเท่ากันหมดเลยนะ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าโคบี้เออจริง
มันแตกต่าง
เออมันดูแตกต่างมันดูแตกต่าง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเขาเป็นคนดำหน้าฝรั่งดูจมูกโคบี้สิเรียว
เออเป็นสันยาว
เป็นสันยาว
อ่าไม่แอฟริกา
ไม่แอฟริกาเขาเป็นดำหน้าฝรั่งซึ่งเชื้อชาติจริงๆผมคิดว่าเขาก็มีเชื้อผิวขาวอยู่ข้างในนั้น
อ๋อโอเค ครับ
แม้เขาก็คือดูเหมือนคนดำแต่เป็นคนดำที่
อืม
stand out คือหล่อเป็นคนดำหล่อมีเอกลักษณ์
ครับ พี่ว่าเขาหน้าเหมือนแรปเปอร์คนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้นะที่เสียชีวิตไปแล้วอะ
อ่า
อ่า
เอทูพอกปะ
เออทูพักใช่ไหมอ่า
ใช่คล้าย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 
ใช่ไหมที่แบบเขาจะชอบเอาผ้าเช็ด
ใช่ใช่คล้ายคล้ายคล้ายๆไออันนั้นก็หน้าตามีเอกลักษณ์หน้าตามีเอกลักษณ์
หน้ามาผูเงี้ยเออเออ เออคือดูปุ๊บแล้วอ๋อไอ้นี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่อ่ะอย่างที่หนึ่งคือความเป็นเอกลักษณ์เนาะความเอกลักษณ์เนี่ยมีไอคอนแล้วก็
ครับ
work ethic
อืม
ทำงานขยันขันแข็ง
บ้านเราเรียกถึงบ้างานไหม โอเค
มี จริยธรรมที่ดีของการทำงาน
อืมระเบียบวินัยที่สูง
มีระเบียบวินัยที่สูงใช่แต่ไม่อาจจะบ้างานหรือเปล่าผมว่านั่นอีกเรื่องแต่โคบี้บ้าแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ใช่
เพราะว่าขนาดแขนหักอะไรก็จะไปซ้อมชูตได้
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ อย่างช่วงที่ ไปแข่ง ที่อื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเปิดจิมคนแรกคือโคบี้คนที่
อืม ครับ
ถึงที่คนแรกนะฮะซึ่งก็เหมือนกันถ้าคุณทำงานปุ๊บ อาจจะเป็นอาชีพอื่นหรืออะไรก็ตามใช่ไหมฮะถ้าคุณ
อืม
มีการศึกษาเกี่ยวกับงานที่คุณจะทำก่อนหน้าที่คุณจะไปทำจริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ส่วนมากก็จะประสบผลสำเร็จแล้วคุณก็จะรู้ว่าข้อดีข้อเสียของอาชีพของคุณคืออะไรหรือว่าข้อดีข้อเสียของงานที่คุณกำลังทำเนี่ยคืออะไร
ครับ
นี่คือ work ethic ที่ดี
อืม อืมอืม
นะฮะซึ่งก็ควรจะเป็นแบบอย่างพอมี work ethic ที่ดีปุ๊บโคบี้ไบรอันท์มี leadership ที่ดีด้วย
ความเป็นผู้นำ
ความเป็นผู้นำที่ดี
นะครับเราคุยกันบ่อยๆนะครับนักกีฬาที่เป็นผู้นำเนี่ยมันผู้นำมันมีหลายอย่างนะ
ใช่โคบี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ leadership สูงมากน่าจะเกือบที่สุดละ
ครับ
ในประวัติศาสตร์ของ NBA
อือฮึ
เนาะถ้าไม่นับก็มีจอร์แดนแลร์รี่เบิร์ด
อือฮึ ครับ
โคบี้
ไหนขอชัดๆได้ไหมสิ่งที่ leadership เจ๋งๆของโคบี้เนี่ย
นำทีมฮะ
อืม
การนำทีมการทำให้ทุกคนเนี่ยเขา in line กับวิธีคิดของตัวเอง
อืมฮึไม่ได้ไม่ใช่เหมือนกับว่าแบบตาม20จบกันไม่มี
ไม่มี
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 ตาม20เหลืออีก5นาทีตราบใดที่โค้ชไม่เปลี่ยนกูออกกูเอาแหลกอ่ะ
ใช่
เออใช่ไหม
แล้วบางทีโค้ชเปลี่ยนออกปุ๊บก็ด่าโค้ชได้ด้วย
โมโหใช่ไหมอ่า
เลบรอนอย่างเงี้ยมี leadership ที่ดี
อืม
อันนี้ก็2ข้อไอคอนมี
ครับ
work ethic ดีแล้วกับ work ethic ก็ lead ไปถึง leadership นั่นคือสไตล์การทำงานที่ดี
ครับ
นะฮะมีความสม่ำเสมออย่างที่ 3
อืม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 
สม่ำเสมอในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของบาสอย่างเดียวนะการเล่นบาสสม่ำเสมออยู่แล้วทำไมเขาไม่มาเป็นอยู่ในระดับนี้ได้เนาะสม่ำเสมอในที่นี้คือทั้งหมดที่เขาทำมาเนี่ยสม่ำเสมอตลอดเวลาอันที่4เป็นสิ่งที่ผมชอบคือ
ครับ
Lifestyle ของเขาเนี่ยดี
อืม
Lifestyle ของโคบี้เนี่ยนอกจากเป็นคนที่ขยันแล้วก็บ้างานอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
สิ่งที่เขาดีแล้วประทับใจคือเขาเป็นหนึ่งในคน แอฟริกันอเมริกันที่ไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยซ้ำ
อืม ครับ
แค่ไม่กี่คนที่ ทำตัวเป็นคนที่ educate ทำตัวเป็นคนมีการศึกษา
อืม ครับ
ผมถามหน่อยว่าเขาเอาเงินไปใช้ทำอะไรโคบี้
เออใช่ไหม
เขาเงินไป invest นะ
ลงทุน
เขาเปิดบริษัท venture capital ไปลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆที่พร้อมที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทที่ใหญ่ได้ที่อเมริกา
อือฮึ ครับ อืม ทำสตูดิโอ
ใช่
อ่า
ทำอะไรเยอะแยะมากมาย นึกภาพแอลเลนไอเวอร์สันในช่วงหนึ่งแอลเลนไอเวอร์สันได้เงินมากกว่าโคบี้ไบรอันด้วยซ้ำแต่ไอเวอร์สันสามารถใช้หมดได้ซึ่ง
จริง
Reebok save ชีวิตไอเวอร์สันนะฮะ
อืม
ถ้าไม่มีสัญญานั้นที่ว่าจะต้องมีการจ่ายเงินให้เขาหลังจากอายุ 40 เนี่ย ตอนนี้ไอเวอร์สันก็เป็นอยู่ข้างถนนแล้วซึ่งไอคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือดิลอนเต้เวส
อืม ใช่
ทุกวันนี้ก็อยู่ที่ดัลลัสแล้วก็เป็น
ดีที่เจ้านายเก่าไปช่วยนะ
ใช่เจ้านายเก่าไปช่วย
อืม
แต่สุดท้ายก็จะมาทำอะไรฮะ ตอนนี้ก็มากวาดพื้นในโรงยิมเหรอแล้วคุณคือเดลอนเต้เวสอ่ะ
ครับ อืม ใช่
คุณคือพ่อเลบรอนเจมส์
จะไปเล่น จะไปเล่น โอเคละอันนี้น่าจะแบบหลายๆคนก็อาจจะมีมุมที่บอกเออนะนอกจากในสนามแล้วโคบี้มีความน่าเลื่อมใสในหลายๆมุม
ครับ
นะครับ
ขออีกข้อนึงได้ไหมฮะ
เอาได้อีกสักหน่อยหนึ่ง
อีกข้อหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่ข้อแล้วมีอีกข้อหนึ่งคือครอบครัว
อืม โอ
ครอบครัว้ดีชีวิตความรักดีนะมีลูกสาวน่ารักสี่คน
ครับ อืม
คนทุกคนเนี่ยถ้ามี5ข้อนี้เนี่ยต่อให้คุณจะเก่งหรือไม่เก่ง
อืม
ยังไงคุณก็ต้องประสบผลสำเร็จไม่มากก็น้อย
อืม
แต่โคบี้มีอย่างที่6ที่ดีมากๆเลยคือสมองแล้วก็พรสวรรค์ที่ดี
อ่าเรื่องนี้น่าสนใจ
เป็น genius ด้วยแล้วมี5อย่างนี้ด้วย
เออ โอ้เนอะ
โคบี้มันเลยกลายเป็นไอคอนคนหนึ่งของโลกมนุษย์
ทะลุโลกไปเลยนะ ครับ
ไม่ใช่ของกีฬาบาสเกตบอลอย่างเดียวแต่
ใช่ ช่วงที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับกับสิ่งที่เราเคยโปรยกันไว้แล้วก็มีคนมาถามอยู่เยอะทีเดียวนะครับทั้งในเพจของ Basket Count Touchdown เพจของผมเองหรือว่าจะใต้ YouTube กับคำที่คุณพูดหลุดไป โคบี้ไบรอันถ้าซัดกันตัวตัวกับจอร์แดนที่อายุเท่ากันโคบี้จะชนะแน่ๆ
แน่นอนครับ
ตอนนี้มันก็ยังมั่นใจอยู่ครับมา
แน่นอน
<laughs> ไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเมื่อกี้เอาเบรกแรกโอเคเรื่องการใช้ชีวิตน่าสนใจ
อ่า อ่า ครับ
นะครับคราวนี้มาถึงเรื่องนักกีฬา กับโพลทุกสำนักที่ออกมาบอกว่านี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล อย่าง michael jordan แต่คุณมีความเชื่อคุณมีตรรกะที่คุณคิดได้ว่า
ครับ อ่า
ตัวต่อตัวถ้าซัดกัน โคบี้ชนะแน่
มันมีความแตกต่างระหว่างผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล
ๆอืม
greatest player of all time
ครับ
กับ ใครเก่งกว่ากัน
อืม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 
The great the great กับ who's better มันไม่เหมือนกัน
อืม อ่ะโอเค
อันนี้ great แน่ Michael Jordan greatest of all time ไหมใช่ แล้วผมไม่เถียง
ครับ อืม
แต่ถ้าแข่งกันตัวต่อตัวโคบี้ชนะไหมชนะ
โอเค
แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเออเพราะว่า
นะ
greatest of all time ควรที่จะเก่งกว่าไอคนทุกคนในโลกนี้คือฉันคือ the king
เอาก็มัน greatest อะมันดีที่สุดอะ
ของทั้งโลก ไม่ฮะผมว่า Michael Jordan เนี่ย เป็น greatest of all time แน่ เพราะเขาเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นบาส
โอเค
เขามี impact
อืม
ให้กับเกมมหาศาล
อืม
โคบี้ไม่มีเลย
ครับ
เท่ากับศูนย์
อืม
จอร์แดนชนะแน่เรื่องนี้
จุดนี้นะ
เพราะอะไรฮะเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นบาสเหมือนกับหลังจากจอร์แดนเนี่ย คนที่เปลี่ยนอีกครั้งนึงคือสเตฟานเคอรี
ครับ
เหมือนกันเลยเมื่อก่อนบาสก่อนจอร์แดนเป็นไงฮะ
อืม
แม่ง post up post up dunk อย่างเดียว
แข็งแรงแข็ง แรง
จอร์แดนเป็นคน create ความสำคัญของ mid range
อืม
ความสำคัญของการ fade away
ครับ
นี่คือจอร์แดน แล้ว
ไม่ต้องเสี่ยงเอาตัวเข้าไปเจ็บปวดมากมายเพื่อจะทำแต้มแต่ละแต้มละ
ใช่ ใช่ แล้ว
ยิงกลางก็ได้
ถูกต้องแล้วก็เล่นกล้ามเพื่อที่จะทำให้เกิด
อืม ครับ
ความสม่ำเสมอ
physical ครับ
ในการเล่น
อืม
ใช่ไหมซึ่งโคบี้ก๊อปปี้เลย
อืม
ก๊อปปี้มาแล้ว improve เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โคบี้เก่งกว่านั่นคือหนึ่งเหตุผล แต่เพราะฉะนั้นจอร์แดนเนี่ยเปลี่ยนเกมแล้วจอร์แดนเนี่ยเก่งกว่า
อืม อืม
คนรอบข้างในสมัยเขาเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ แต่โคบี้เนี่ย เก่งกว่าคนที่เป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์4ไม่มากเท่าไหร่
อืม
ในยุคเดียวกันผมถามหน่อยโคบี้คนที่เล่นตำแหน่งประมาณปีกเนี่ย
อืม ครับ
กับโคบี้เนี่ยพอเพียส
ตำแหน่งสองตำแหน่งสามเนี่ย
พอเพียสเลบรอนเจมก็เข้ามาแล้วตอนนั้นใช่ไหมเรย์อัลเลนอะไรต่างๆ
ครับ อืม
ผมว่าเขาไม่ได้เก่งกว่ามากขนาดนั้น แต่หมายความว่า วิทยาศาสตร์การกีฬาหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันพาให้หลาย ๆ คนเนี่ยมันก็เก่งขึ้นไป
ครับ
ได้ระดับหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือทำให้จอร์แดนเนี่ยเป็น greatest of all time
ครับ
นะสองเหตุผลที่หลัก ๆ เลยก็อย่างที่ผมบอก
อืม
นะความแตกต่างของความเก่ง
อืมฟังแล้วก็ไม่น่าจะมีตรงไหนโคบี้มาสู้แล้วมั้ง
ไม่มีในเรื่องนี้ในเรื่องความ
เออ
Impact
ครับ
แต่เก่งกว่าไหมเก่งกว่าโคบี้เก่งกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆนะ
โคบี้เก่งกว่าข้อแรกเลย โคบี้เนี่ย ก๊อปปี้จอร์แดนมาทุกอย่างเลยวิธีการเล่นคือเป็นเหมือนร่างสองของจอร์แดนเลย
ครับ คือเป็นเด็กที่เปิดโตมากับวิดีโอของจอร์แดนอ่ะอ่า
ใช่ แล้วจอร์แดนก็สอนด้วยว่าเล่นยังไง ซึ่งกว่าจอร์แดนจะ develop วิธีการเล่นแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือตั้งแต่กลาง career ไปแล้วจนถึงปลาย career
อืม
ก็คือตั้งแต่สมัย 28 29 นะที่เขาจะ master เรื่อง fadeaway ก่อนหน้านั้นจอร์แดน ก็เป็นชาลส์บาร์คลีย์คนหนึ่งไหม
อืม
ถูกไหมเออเขา
อืมอืมอืม
ก็กระโดด dunk ยัดทุกอย่างอะไรเงี้ย
เออเออ
ก่อนที่จะมามีหัวสมองในการเล่นเนี่ย
เน้นเน้นพละกำลังเป็นหลัก
แต่โคบี้ตั้งแต่อายุ 17 อ่ะ
ครับ
เขาเริ่มต้นแล้ว ฝึกจากจอร์แดนร่างสุดท้ายแต่ว่ามาตั้งแต่อายุ
ครับ
17
เออ
แล้วเขา master ตรงนั้นเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรที่เขา master ตรงนั้นโอเค ความมั่นใจก็คือพอๆกัน
อืม
นะแต่ผมมองว่าโคบี้ทำได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปมอง ในภาพของเกมเนี่ยนะเฮ้ยอาจจะดูเหมือนสูสีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า แต่คุณอย่าลืมว่าระหว่างที่จอร์แดนคิดท่าใหม่ขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะมันไม่มีคนที่จะเข้าใจว่าฉันจะป้องกัน fadeaway นี้ มันไม่มีใครเข้าใจว่าไอ้ระบบสามเหลี่ยมของฟิลแจ็กสันเนี่ยฉันจะป้องกันได้ยังไง
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า คือเหมือนกับว่ามันยังเป็นของใหม่มากตอนนั้นคู่แข่งก็ยังปรับตัวและหาวิธีต่อสู้ด้วยไม่ได้เออ
ใช่ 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 แต่พอมาเป็นโคบี้ปุ๊บเนี่ยมันผ่านแล้ว10กว่าปี
ครับ
คู่แข่งเริ่มพัฒนาแต่โคบี้ยังสามารถยืนความเจ๋งของ
อืม ครับ
fadeaway ตรงนี้ได้อยู่
อืม
ซึ่งณสมัยที่โคบี้เริ่มเก่งขึ้นมาเนี่ย หลาย ๆ คนก็สามารถเล่นในสไตล์ที่คล้ายกันได้ในระดับหนึ่งแล้วคู่แข่งเก่งขึ้น
อ่าใช่ ครับ
แต่โคบี้ยังสามารถยืนความเป็นที่หนึ่งได้
คือพูดแบบนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ว่าคู่แข่งเหลือก็เหล่าบรรดา star ใน NBA ณตอนนั้นเก่งขึ้นในตำราที่จอร์แดนเขียนถ้าเกิดคุณจะเป็น swingman แบบชั้นเยี่ยมของโลกเนี่ยคุณต้องมี1 2 3 4
อืม
ตามที่จอร์แดนทำไว้ให้เห็นแล้ว
ใช่
ใช่ไหมก็ในเมื่อรู้ว่า
จนสุดยอดอ่า
จะเป็นไอตัวเก่งต้องแบบนี้ดังนั้นจะหยุดมันก็ต้องทำอย่างนี้เออเออเว้ยเออ
ใช่ แล้วถ้าสมมติจอร์แดนเก่งเท่าเดิมเก่งเท่าเดิม
ครับครับ
ถ้าเกิดสมมติเวลาผ่านไปคู่แข่งเก่งขึ้นแน่นอน ถ้าไม่มีเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
จอร์แดนก็เก่งขึ้นอยู่ละแต่ถ้าจอร์แดนเก่งเท่าเดิมกับตอนที่เขาอายุ29ตอน
ครับ
peak ๆเนี่ย 30เนี่ย
อ่า อ่า
แล้วให้มาเล่นแล้วอยู่ดี warp มาเลยมาเล่นตอนนี้เลย ผมว่าจอร์แดนก็โดนป้องกันในแบบที่เขาก็งงเหมือนกัน
อ่า คุณกำลังจะบอกว่าต่อให้จอร์แดนเป็นร่างเมื่อปี 97 98 ที่ชนะแจ๊ส
อ่าฮะ
มาเล่นกับคู่แข่งยุคโคบี้
เจอ Big Three Celtic
อ่า
ผมว่าไม่ชนะ
เจอไมอามี่ Big Three ตอนนั้น
อ่า ผมไม่ชนะไม่ชนะไม่ใช่เพราะว่าใครเก่งกว่าใครนะเอาแบบภาพตอนนั้นมาเจอภาพตอนนี้เลยเนี่ยคือไมอามี่รู้วิธีการป้องกันละ
<laughs> อ่า ครับ เออ
ไอ้ระบบสามเหลี่ยม ไมอามี่รู้วิธีการป้องกัน fadeaway ละ
ครับ
เออ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ยุคสมัยจอร์แดนมันไม่มี Big Three
เออจริง
จอร์แดน
จริง
ยกเว้นชิคาโกบูล สมัยโคบี้เนี่ย Big Three ซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
Big Three ผมไม่พูด All Star ด้วย ผมเอาแบบ Hall of Famer 3 คนอะที่อยู่ในทีม
ครับ อ๋อ
Big Three เจอเซลติกเข้าไปก็มึนละ เจอไมอามี่ฮีท
ครับ อืม
เจอสเปอร์
สเปอร์สเปอร์ก็เป็นนะเออสเปอร์เนี่ยตัวดีเลยเออ
สเปอร์ถูกไหม เออ เห็นไหมไอ้พวกนี้เจอ super team หมดแล้วโคบี้ยังถือว่าเป็นหนึ่งในตองอู
ครับ
ในขณะที่ทุกคนเป็น
อืม
super team ยกเว้นโคบี้คนเดียวผมนับตั้งแต่ปี
ครับ
2008 ขึ้นมา เห็นได้ชัดเจนว่าเขายังยืนเป็นหนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งใน NBA ในขณะที่แต่ละทีมเนี่ยฟอร์ม
ครับ
Big Three มาเรื่อย
ใช่ไหมคือต่อให้ lakers จะฟอร์มแย่แค่ไหนแต่ใครคือผู้เล่นที่เจ๋งที่สุดในลีกตอนนั้นโคบี้โหวตตลอด
ๆ ใช่
เมื่อกี้ติดใจที่บอกว่าคู่แข่งในยุคของจอร์แดนมันไม่แข็งเท่ายุคของโคบี้
ครับ
คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
เออ
คู่แข่งในยุคจอร์แดนที่เก่งที่สุดคือยูทาห์แจ๊ส
ครับขอบคุณมากฮะ
แน่นอนแน่นอน
ฮะ
มีสต็อกตันมาโลนอันนี้ยอมจริง
ครับ best runner up
best runner แล้วเป็น
ไม่อยากได้เลย
ใช่เป็น best runner up ใช่ไหม
<laughs> เออ
ลองลงมาใครเหรอ
อืม
ผมจะ lead มาถึงเลยรู้ไหมผมจะ
เออ
lead มาถึง Finals
เออ
Finals โคบี้ เข้าไปถึง 7 ครั้ง แต่ได้
ครับ
5 แหวน
อืม
คนก็บอกนี่ไงไม่เจ๋งพอนู่นนี่นั่น แต่จอร์แดนเข้า 6 ได้ 6 แล้วทุกคนจะเอาเรื่องนี้มาคุยทับเลบรอนตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งผมก็สงสารเลบรอนแต่ในความจริงผมก็คิดว่าเลบรอนมีความอ่อนในเรื่องของความเขาเรียกว่า
อืม อืม
จุดวิกฤตนะฮะความคลัช
อ่าคลัช
ความคลัชน้อยโคบี้คลัชแบบ
ครับ อืม
น่ากลัว
ไปเกียร์ออโต้ซะบ่อย
ใช่ใช่ เลบรอนมีปัญหาเรื่องความคลัชจริงแต่ดูทีมที่เลบรอนแข่งด้วยสิ
<laughs> ครับ อืม
Golden State อย่างเงี้ย
อืม
ชิคาโกแข่งใน final มีใครที่ใกล้เคียง Golden State สมัยนี้ไหม
ไม่นะ
แบบแค่ขี้เล็บยังไม่มีเลยนะเอ้ยลองอย่างยูทาห์แจ๊สยุคสต็อกตันมาโลน
อ่า
มีใครที่จอร์แดนเรียกได้ว่าเหนื่อย
เกือบจะเสียท่า
เออ ไม่มีฮะ
ฟินิกก็ฟินิกก็ไม่เท่าไหร่
ชา ลส์บาร์คลีย์ร่าง
เออ
MVP มีอยู่คนเดียวที่พอจะได้
ครับ
นอกนั้น
อืม
ก็
คือทีมมันไม่สมดุลขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ไม่สมดุลเลย
ครับปีแรกเลเกอร์ส
อ่า
ก็จะเป็นเลเกอร์เลเกอร์พอร์ตแลนด์ฟินิก
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นซีแอตเทิลยูทาห์ยูทาห์
ครับ
โอเค
ไอเลเกอร์ตอนนั้นนี่แมจิกเป็นเอดไปแล้วนะผมว่าเป็นแล้ว
โรยแล้ว เป็นหมายถึงแต่เขายังไม่ประกาศใช่ไหมอ่า
แต่ว่ายัง ตรวจไม่เจอแต่ผมว่าช่วงนั้นคือเป็นแล้วมันก็นะอาจจะมีความ
ครับ
โรยลงมาแล้วของแรงของเขา
เออ ครับ
ใช่ไหมแต่
โอ้โหคุณนี่วิเคราะห์ละเอียด <laughs> เออเออเออ
ใช่ไหม เราไปดูโคบี้ดิเจอแต่ละช็อต
ครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแบบนี้ผมก็รู้สึกค่อนข้างเห็นด้วย
นะ อืม
ผมว่าบาสช่วงนั้นช่วงปลาย 90ต้องเป็น 2000 ต้นๆเนี่ย
ใช่ฮะ
เออโหเป็นทีมคู่แข่งที่แบบสูสีกันเยอะ เราจะเห็นได้จากว่าไม่ค่อยมีทีมไหนที่จะผูกขาดได้
อืมก็เลยคิดว่าความเก่งกาจเนี่ยมัน ของจอร์แดนเนี่ยมันก็ พอเรามาเทียบบัญญัติยางกันแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับถูกลดทอนลงไปนิดนึงด้วยความที่คู่แข่งไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น
อืม ครับมีอีกไหมมีอีกไหมข้อที่จะบอกว่าโคบี้โอ้มีอีกเยอะด้วยเอามาเรื่อยๆมา
มีเยอะ มีเยอะ Career High
โอเค
Career High เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าถ้าคุณแบบจุดติดขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยความฮอตของคุณจะขนาดไหน
ความ unstoppable เนี่ยมันหยุดไม่อยู่มันไปถึงไหนเออ
อืม ความหยุดไม่อยู่คือถึงไหน ผมไม่แน่ใจว่าไอ้วิลแชมเบอร์ลินที่ทำได้100แต้มอ่ะ
ครับ
มันเป็นจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่มี record นะ ไม่มีข่าว
อ้าวเหรอ ก็มีภาพถือ
ก็มีแค่
ใบร้อยแต้มไง
มีภาพเดียวภาพเดียวอ่ะ
<laughs> เออ
มีภาพนั้นภาพเดียว เพราะสมัยนั้นไม่ได้มีการถ่ายทอดสด
เออ
ไม่ได้มีอัดเสียง
เออ
แล้วสมัยนั้นเนี่ยแข่งกันเนี่ยเหมือนกับแข่งสโมสร
เออเออเออ
เล็กๆถูกไหมเพราะสมัยนั้นมันก็ไม่ได้มี
เออ
mass media ขนาดนั้น คนไม่ได้ชอบดูบาสอะไรขนาดนั้น มันก็เป็น ABA อะไรเงี้ย
ครับ
competitive หรือเปล่า
อืมเข้าใจเข้าใจ
เอออาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะทำคืออยากจะเล่นแบบนี้ลองไปคุยกับอีกทีมหนึ่งไหมเออ
เออเออเออ
อาจจะ หัวกันก็ได้ให้มันจะ 100แต้มใช่ไหมแต่สมัยนี้มันอาจจะทำยากเพราะว่า
เออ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  ครับ
มีข่าวมีกล้องมีอะไรต่างๆแต่โคบี้82แต้มเนี่ยจริงแน่
ใช่ อืม อืม
จริงแน่
ครับ
ใช่ไหม
คาตาเลยครับ
คาตา82แต้ม อายุ60เอ้ยไม่ใช่
อายุสะ
อายุ38
ครับ
เอ็นร้อยหวายฉีกขาดทุกอย่างขาดหมดทั้งตัว
อืม นัดสุดท้าย60แต้มซะงั้น
นัดสุดท้าย 60 แต้ม
ครับ
โดนใครกาดฮะกอร์ดอนเฮเวิร์ด
อืม ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม ฮะ
ไม่ใช่ธรรมดานะคนที่ทำได้แบบนี้
ครับ เป็นเฮเบิร์ตตอนข้อเท้ายังไม่หักนะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> แต่จริงๆ Career High ก็ถือว่าน่าสนใจแต่บางคนก็บอกว่า Career High มันก็ ทีเดียวเปล่า
มันบ่งบอกถึง peak performance
อืม
มันบ่งบอกถึง peak performance
ครับ
จอร์แดน career high 69
ครับ
ใช่ไหมอันนี้
อืม
82 นะ
82
82 คิดว่ายากที่จะมีคนแซงได้ ยาก
ในยุคปัจจุบันนี้
ในยุคปัจจุบันจริง ๆ แล้วเนี่ยง่ายยิ่งกว่ายุคนู้นอีก
อืม
ในการทำคะแนน ถูกไหม
กติกามันเอื้อ
เพราะทุกคนยิง 3 แต้มอย่างเดียวเจมส์ฮาร์เดนมานี่ก็
ใช่
30 แต้มนี่คือเรื่องธรรมดาธรรมดาถอยหลังป๊อกแป๊กยิง
ครับ
3 แต้มใช่ไหมกติกาเอื้อไอโคบี้ยุคนั้นเนี่ยโอ้โหแต่ละแต้มนี่ได้มาด้วยความลำบากยากเข็ญใช่ไหมกว่าจะชนกันกว่าต้อง fadeaway กว่าจะเหงื่อแตกกว่าจะต้องกัดเสื้อกี่ที
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะกว่าจะถึงตรงนั้น
อืม นะ
อ่า
เอามาอีกสักประเด็นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปเรื่องกันละ
ฮะ เทคโนโลยีการกีฬา
อืม
เทคโนโลยีการกีฬาทำไม
ครับ
โคบี้ถึงเป็นคนที่เก่งกว่า physically
อืม
เทคโนโลยีการกีฬาสมัยจอร์แดนเนี่ย แน่นอนห่างกันประมาณ 15 ปี
ครับ
เนาะตั้งแต่คนแต่ละคนที่เข้ากันมาปุ๊บเนี่ยโหเทคโนโลยีมัน develop ขึ้นมาเยอะแล้ว
อืม
แต่ว่าช่วงที่เป็น learning curve ของเทคโนโลยีการกีฬาจริงๆอ่ะมันอยู่ในช่วง 90 พอดี
ครับ
อยู่ในช่วง 90 พอดี พอพ้น 90 เสร็จปุ๊บถึง 2000 เนี่ย ยุคโคบี้อ่ะเป็นยุคที่ จุด peak พอดี
ครับ
ยุคจอร์แดนนี่เพิ่งจะเริ่มเอง
อืม
เพิ่งจะเริ่มรู้ว่า อ๋อไอการเล่นบาสเนี่ย มันจะต้อง build muscle ตรงส่วนไหน
ใช่
มันจะต้องมีการกระโดดยังไงต้องมีอะไรอย่างนี้
ครับ
นึกภาพนักบาสที่เก่ากว่ายุคนั้นดูแลรี่เบิร์ดดิ
อืม หุ่นแห้งมาเลยอะครับ
ไม่ มีการ training เลยเอางี้แล้วกัน
ครับ
ทุกอย่างเป็นความเก๋าอย่างเดียว เป็นความเก๋า
เผลอๆนี่พักครึ่งนั่งดูดบุหรี่กันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ใช่ใช่ใช่ แน่นอนผมว่าชัวร์เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs> เออ
นึกภาพไอ้วิลแชมเบอร์เลนดิยังแบบแห้งสนิทเลย
ครับอืม
ใช่ไหมแต่ละคนยุคสมัยบิลรัสเซลอย่างเงี้ยไม่ได้มีทรง
ไหนจะพวก อุปกรณ์อีกนะ
ใช่
รองท้องรองเท้านะ
ใช่ถูกต้อง
จอร์แดนก็ต้องยุคปลายๆนะถึงจะเริ่มใส่ได้นะไม่งั้นก็แข็งโป๊กเลยนะ
ถูกต้อง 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 เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าด้วยเทคโนโลยีการกีฬาเนี่ยจอร์แดนอยู่ในจุดเริ่มต้นของ
เออ
การพัฒนาอย่างรวดเร็ว
ครับ
โคบี้อยู่ในจุดที่สุดท้ายของการพัฒนาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นจะไม่ได้พัฒนาแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าด้วยเทคโนโลยีการกีฬาแล้วทำให้โคบี้น่าจะเก่งกว่าจอร์แดน ถ้าอยู่ในอายุเท่ากัน
อืมนะครับ
อืม
ตรงนี้มุมนี้ก็น่าสนใจทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเหมือนที่ยืนยันมาตลอดว่าการเปรียบเทียบกันมันได้สนุกนั่นแหละ
อ่าใช่ถูกต้อง
นะครับมันได้สนุกมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันแต่ก็เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่มีใครตอบได้หรอกนะครับมันเป็นเรื่องของรสนิยมสิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอมาตลอด2ปีเกือบปีที่3แล้วของ Basket Count Touchdown คือ เราดูเขาสิ่งที่เราเรียนรู้และนำมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ให้ดร.แชมป์ช่วยปิดรายการของเราให้หน่อยกับสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าคุณ feel good ที่สุดแล้วคุณเรียนรู้กับโคบี้ไบรอันและนำมาใช้มากที่สุด
ครับ
ครับผม
ก็เป็น5อย่างที่พูดตั้งแต่ตอนเปิดรายการ
อืม
เนาะ ไม่ว่าจะ American Games หรือจะเป็นการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งเกมอื่น
ครับ
นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ 5 อย่างที่บอกนะฮะอย่างแรกเลยเนี่ย
อืม
identity คุณต้องดีก่อน
ครับชัดเจน
ชัดเจนไม่ต้องหล่อ
อืม
ไม่ต้องสวยแต่ว่าชัดเจนว่าคุณคือคนที่มี
ครับ อืม
strong character
ครับ
ในทางด้านใดด้านหนึ่ง ใช่ไหมครับ คุณมีWork ethic ที่ดี
ครับ
Leadership กับ Work Ethic เรื่องเดียวกันตอนถ้าเกิดคุณไม่มีบางที
อืม
Leadership มัน born to be เหมือนกัน แต่ถ้าคุณไม่มี
ใช่
Leadership ที่ดี แต่คุณอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่ง
อืม
คุณมี Work Ethic ที่ดีคุณศึกษามันตลอดเวลา
ครับ
คุณเตรียมพร้อม คุณทำการบ้านทุกอย่างตลอดเวลา
อืม คุณทุ่มเทกับมัน
คุณทุ่มเทกับมัน มันมี practice ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น
อืม
American Game หรือทุกอย่างคุณ adapt มาใช้ มันก็จะต้องดี คุณมี consistency คุณมีความสม่ำเสมอ
ครับ
ใช่ไหมถ้าสม่ำเสมอซ้อมตลอดแล้วก็มีนี่ตลอด
อืมอืม
ทุกอย่างมันก็ทำให้คุณไปได้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
และอย่างที่4 Lifestyle ต้องดี
ครับ
ไม่ติดการพนันไม่ติดยา
อืม
ไม่ทำอะไรที่มันเหลวเป๋วเงินเข้ามาไม่ใช่ว่าไปใช้ซี้ซั้วจนหมด
ต้อง อืม ต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ในลู่ในรอยได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ แต่ไม่ใช่บอกว่าให้โอ้โห
อา
ได้เงิน ทำงานได้ตั้งเยอะไปกิน
ครับ
ไอ้ของข้างทางก็ไม่ถึงขนาดนั้นถ้า
อืม เออ
ใช้เท่ากับที่คุณควรจะใช้แต่
ครับให้เมียเก็บไว้
หรืออะไรอย่างนั้นใช่แล้วก็
ครับ <chuckles> นะฮะ
lead ไปถึงข้อที่ 5 มี love life ที่ดีมี Family ที่ดี
นั่นไง นั่นไง
ทุกคนก็จะช่วย support
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็อย่างสุดท้ายที่คุณไม่สามารถมีได้
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณมี 5 อย่างเนี้ยไม่เจ๊งแน่ไม่ห่วยแน่
อืม ครับ
แต่อย่างสุดท้ายคือถ้าคุณมีความเก่ง
อืม
ในด้านไหนที่คุณทำ
ครับ
มันก็จะ work มันก็ทำให้พาทุกอย่างไปได้หมด แต่ส่วนมากอเมริกันเกมนะ
อืม
ทั้ง NFL NBA หรืออะไรก็ตามแต่ ทุกคนมันจะมีอย่างที่ 6 อย่างเดียว
ครับเก่งอย่างเดียว
พอมันเข้ามาข้างในลีกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายคนก็ร่วงโรยไปอย่างเช่นพิกพีค
อา ใช่ ใช่
และทรลสปีเวลอย่างเงี้ยมาแบบโอ้โหห้าข้อนี้ไม่มีอะไรทุกอย่าง
อา คือบางคนเนี่ยบางคนเหมือนกับว่าพอได้สัญญาฉบับใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่
บางทีข้อ2ข้อ3เริ่มหายเว้ย
ใช่ทิ้งหมด
เออ consistency พวกระเบียบวินัยการทำเออเริ่มหายเว้ยเออแต่
ใช่เริ่มหายเลิกกับยากับเมียอีกอะไรแม่งติดยาโอ้โหเละ
เออ เออเรื่องนี้น่าคิดเรื่องนี้น่าคิด
ใช่ไหม ใช่ถ้ามีครบทั้งห้าอย่างปุ๊บเนี่ยยังไงก็รอด
เราก็คงคุยกันไปอีกนานแหละแล้วก็คงคุยกันแบบไม่มีบทสรุปนะครับว่าจอร์แดนกับโคบี้ใครเก่งกว่ากันเพียงแต่ว่าสิ่งไหนที่เราสามารถเรียนรู้สิ่งที่แชมป์นำมาเสนอก็ดีนะดูน่าสนใจก็ดูเห็นภาพชัดเจนขอบคุณ
อือฮึ ครับ ครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะผมพูดถึงเรื่องของความเป็นนักกีฬา
อา นักกีฬานะ
ว่าใครเก่งกว่ากันแต่ใครเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลนั่นคือ
ครับ อืม ครับ
michael jordan
เดี๋ยวลงเฟซแชมป์เอาไว้ในนี้เลยนะฮะ
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวทัวร์ลงนะฮะเดี๋ยวทัวร์ลง
<laughs> เออ
บอกโคบี้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลไม่ใช่ ถ้าเอา จอร์แดนมาเกิดพร้อมโคบี้
เออ
ในสมัยใหม่จอร์แดนก็อาจจะเก่งกว่า
อืม ใช่
แต่นี่เราเปรียบเทียบที่คนละเวลา
ครับอืม
สถานะคนละเวลา ถ้าเกิดพร้อมกัน จอร์แดนเก่งอาจจะเก่งกว่า
ใช่
ด้วยเขาอาจจะ create อะไรบางอย่างที่ล้ำกว่านั้นก็ได้
เป็นไปได้
ถูกไหม
นะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Basket Count Touchdown นะฮะอิ่มเอมกันไปนะครับทั้งแฟนโคบี้ทั้งแฟนจอร์แดนนะครับยังไงก็คุยกันเอาสนุกนะขอให้เดือดๆไว้แล้วกัน
ครับ
<laughs> นะครับก็ร่วมไว้อาลัยกันด้วย1ปีที่คิดถึงนะครับกับผู้ชายที่เรารักผู้ชายที่จากเราไปนะครับโคบี้ไบรอันขอบคุณแชมป์มากนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะ
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้เวลาหมดแล้วครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Basket count, touchdown! คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง